เมื่อนี้ตลกแล้วยังตลกอีก ไปตู้ว่านักดนตรีเป็นครัวเจ้าของ
ฉันให้ตังค์เขาซื้อเบียร์ค่ะ
ก็แค่ให้ตังค์โมเมนเมีย
ฉันมีผัวแล้วค่ะ นักดนตรี
ใคร
ฉันไม่รู้จักชื่อเขา
นาน
เพราะเมนบอเมย์ข่อยเงินเขาเมนบอ
แม่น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 เดี๋ยว
เขาบอกว่าอยากกินเบียร์ยกเงินเลยจ้าเจ้าของมันไม่กินกับซาง
เลิศ
มาเขาของไผนี่
ของฉันมาสอง
เขามากกว่าบัตร
เขาก็มักเหรอเนาะ
บ้องไหนคะหญิง
มาหมองโจรเงินไหวนี่ล่ะ
เนาะ
อีสานมือใดเอ่ยก้อยล่าคอยขึ้นแทนเด้อ
เออ
ถอดปลั๊กได้บ่
ก้อยนี่ใส่ขี้เกียจหลายโพดว่าเอา
ถอดปลั๊กไฟแล้วก็เอาปลั๊กสามตากูออกมาซะ
ป้าสามตาไป
เก็บ
สำหรับอันนี้บ่เป็นไตขั้นแท่หน้าเด้อพี่น้อง
อ่ะป้าสามตามาซะกูซื้อป้าคักๆนี่
อันนี้บ่ได้ไต
ใส่กระลังไว้เด้อ
ไตขั้นแท่หน้าเด้
ได้ยัง
ไตหยังอ่ะ
ใส่กระลังไว้เด้อปลักสามตาอย่ามาใส่กระลังกูมันเที่ยง
นะ
กูใส่แตะของอีบอยกับพ่อกูมาเขา
เออเออเออโอเค โอเค ตายรวดสวยตายซะตายกูเรียนไปซะสวยซะ
เออเออเออ
เออ
อยู่น้ำกันพี่น้องตลกกีคากันตายแล้ว
กูมาอีบอย กูมาอีบอย กูไปเที่ยวมันทุกมือ
ตายแน่
นี่
บอยเบิกบาน
นี่ นี่มักใครเกาะฮัลโหล test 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 ชอบใครนะฮัลโหล
บอยเบิก บาน
test
บอยเบิกบาน
ชอบใครนะ
บอ
เออ
เขาไม่รู้ว่ากูมาเขาแต่กูไปเฟี้ยเขาทุกมือ
บอยผมยาว
กับว่าแมนมึงนอนลงท่านกินแต่เพื่อแต่เพื่ออีเป็ดลงท่านหรือหัวอาหารปลาดุกเถอะเด้ในมึงจะซื้อขึ้นปลาดุกเลี้ยงอยู่ในบ่อผุนมึงหนามึงอีเป็ด
น้อยมึงทำดีๆนี่
โอ้ยเรียกกูก็ว่าปากกูมาสีหมากันค่ะ เสียศาสนา
เอาอีหนีเปิดไฟมาสิ
เขาเปิดไฟจนกระติกี้มืออื่นเศร้านี่อีเป็ด
เดี๋ยว
อย่ามากัดกูนะกูตบมึงในมึงอยู่บ่อสอง
การเพื่อนการไม่ดีเพราะเดี๋ยวมึงจะคลองเนี่ย
กูมีแฟนแล้วกูนั่งบอกกับแฟนกู
แจ้งไปอีก
พัดลมพัดลมเอาพัดลมขึ้นไปนอน
เขารักกูค่ะ
เขารักอย่างคะ
เขารักกูค่ะ เพราะว่ากูเอาหัวซุกเขาจนตลอดทาง
บอก
บ้านกูเงินแต่สวย
บอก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 
อย่ามากัดกูเด้อแล้วก็มาใส่เกียงกันหน้าลางนากูนี่พูนผ่าเศษที่เขาถิ่มไว้พุ่นเอาไปเช็ดหนาพุ่น
พาเดียงคู่บาพุ่นเตะ
หลวงพ่อเพิ่นเอาไปห่มให้มาหมดแล้ว
เมื่อได้ใจายคาไฟคือตัวบอตัวเสียบไฟบัดนี่ ห่วย
บอกคาแท้
กูไปบินบาทมาเด้อกูได้เงินหมื่นหมดเด้อมื้อนี้
เออเออ
เงินสิ
เออมือนี่จักหมื่น
หมื่นสอง
เออ
เอ้าได้ยินสองหมื่น
มันยอดมุ ยอดซุ้มหนีเด้นี่
ย้อนขี่กันขากตอนลงไปเอาเงินนั่นน่ะ
มาสูงเขียวความเลย
บ่แม่นเด้ตั้งแต่บินบาทมาได้ติบดีหลีขึ้นทุกฉากเลยทุกฉาก
พี่น้อง ถ้าอันเอียงก่อน
คือบ่ได้
เข้ากระเป๋าแบ่งเจ้าเข้าบาท
ผู้นำทีมงาน
แอน
ไอ้ท็อปบอกให้เต้นเสือลงไปเต้นเสือก็สิลงไปได้เนาะแต่สิหอบเราขึ้นมา
แอน ท็อปกระช่างท็อปเถอะธรรมดาค่ะ เราไม่ด่าค่ะ เพราะว่ากระเทยตลกมันเดินไปได้ทุกที่เสียว่ายืนเซเวก็อีนี่ว่าไรได้อยู่หม่องเดียวมันสิได้เงินตี
เอาก็ได้อยู่นี่ตัว
เมื่อไหร่ยักบาทมื่อนี่
ฮะ
เมื่อไหร่ยักบาท
ได้จักร้อยละแต่ว่า
ว้า
จะหาได้มือนี้มือเดียวนึงอย่าอ้างหลายสวยเว้ย
ผมว่าก็ได้อยู่สองร้อยหกสิบ
เออ
ผู้นำที่ผู้นำ
จะได้เป็นพันกว่าเลย
ผู้นำทีมเฮาเลิศ
อีเตือง
พี่น้อง
เติงจักสี่สิบหน่อย
ไอ้ท็อป เราเลิศ
จักสี่สิบนะ
เราพานำทีมอย่างเลิศ
จักสี่สิบนะกับข้าวจานเดียวมื้อเช้าเนี่ย
ไม่ได้พลาดนะมันน่ะพลาดมา
เติงมึงจำไว้เด้อเติง
นางอยู่ได้เงินหลายบาทแล้วขอเงินนำคน นางอยู่ได้หลายบาทแล้ว
เออเขาดีดีเนอะ
ร้อยหนึงก็ได้เอา
ไปเลยเธอไปเลยไปเลยแม่ไม่ต้องสนใจคนบ้าไปเลยเธอไปเลย
บ่ต้องบ่ต้องไปเลย ไปเลย ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงผู้คนนั่งอยู่นี่
อย่ามาเสเหรียญพวกพวกกูนางเจนโบนุ่นจ้า ที่พวกกูนางเจนโบนุ่นจ้า
อะไรเจน
เจนโบนุ่นอย่ามาไกลพวกกู
โหน
รอพวกกูเจนโบนุ่นตลอดหนีไกลๆผู้ใดจะมาสลอพวกกูขอคือแจกสาร
ผู้ใดเป็นโบ
ผู้ใดก็ได้เจนโบนุ่นสามคนนิ้วจิ๋วหนีอย่ามาไกลตู
เออ นี่นี่ไกล
ฝากเก็บของใส่กันแรกในอีเวนต์นี่สาก็บ้านก็เมืองเขาจนรถบ้านออก
รถส่วนตัวว่าไปแหม่ออกย้ำใดไกลตัว ใจดีให้คนมานั่งนั่งไปซื้อว่าไปเถอะ
กูมักเขามึงอย่ามาไก่กู กูมักเขา
มักผู้ใด
มากใคร
กูมักนักดนตรีนักดนตรีตีกลองแล้วหัวรอกูตอนกูอยู่ก้อนหิน
เออเออมือหนาที่เอาขึ้นไปสองก่อนซะสั่ง
นักดนตรียืนน้ำกันสามคน
ที่มันเคยไปสองก้อนไหน
หัวรอกูค่ะ
เบตีมือปืนโลกข้างๆเลยคุณยอดกูดีได้น่ะ
เฮ็ดเมมึงบอก
ปากเลย
กูก็เงินได้เขารับสมัครหมามาเต็มเนี่ย
เออ
แน่แน
คุณ
่
บ่เป็นหยัง
อันอ้วนอ้วนนี่นะบูซื้อนะพี่
กูว่าเถียง
พี่อ้วนนี่นะบูซื้อนะ
มึงอย่าไปเถียงเขาเขาบอกอวดมามันก็ตำสามตำสี่พุ่น มันคือความจริงคำนี้อย่าไปเถียงเขา มันเป็นบาปกับของอีเปรตมึง
แน่ได้กันละบัด
เครียดไหมเครียดแบบเตาะไปดิเครียด
แน่แน่แน่เอาขึ้นแม่เอาขึ้นแม่
หนีจากที่พวกกูรู้มึงเซ็นเสร็จไปแล้วมึงก็หนี
คือไปติ
มึงคือว่านางเต้นหนาน้ำกูไปอย่างเล่นพุ่น
นั่นๆอาจารย์นักดนตรีนั่นนั่นๆเสื้อดำๆนะ
คือบ่เอิญมาสั่น
พอดีเธอให้เงินบ่มาตินะ
ที่รักวันนี้แล้ว
ชื่อหยังชื่อ
มาเอาเงินแล้ว
จานบาท
นั่นๆไปแล้ว
จานบาทหนีหนีจานบาทไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปตายรวดไป
ระวังสั่งตกมันเด้อ
มันมาใส่สุดคือผ่าคุมสร้างอยู่ดิ
เออระวังสั่งตกมันเด้อเนี่ยไปแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเอ้ย
สวย สวยเย็ดกูเงินสวย
ปิดไฟปิดไฟนอน
โอ้โฮ
โอ้ ตายลงนั่น ดาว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 
ของกูเก็บเบิร์ดเลยนะจ๊ะมึงเก็บนะจ๊ะ เก็บไฟ
จะเปล่าไปเลย
เก็บไฟ ไปเก็บไฟใหญ่มันส่อง
อือเขาได้เงินหลายเขาขอบคุณคนอยู่นะ
ถ้าจิกอบคนขอไว้สิแตกน้ำไปปิดไฟ เอาหลอดไฟมาพัดลมหันหาผู้ใด
เป็นหยังฉันทันได้แต่งหน้าอยู่
พัดลมกู
พันหาผู้ใดสั่ง
พัดลมกูหันมา
เอาคือเซคือใส่น้ำยาเซฟดีแท้
ไม่เป็นเอดเนาะ
บอน้ำเกลือบ่แม่นน้ำเกลือ
มันก็ต้องใส่น้ำเกลือล้างแผลมันตัว
น้ำเกลือ พี่น้องน้ำเกลือนี่บ่แม่นน้ำเกลือที่แบบซื้อมาตามแบบเทสัตว์เด้เกลือปรุงผสมน้ำเข้าใจที่บอก
คือใส่น้ำ
เกลือเกลือแกงผสมน้ำเปล่า
เก็บอย่าเล่นโทรศัพท์เก็บให้มันเร็วสิได้อาบน้ำขึ้นรถบาสนอนนี่ยังกะซากก็บ้านก็เมืองสุดท้ายจนกูได้แลน้ำรถบาสมือเศร้า
เท่จั่งซั้น
อีหลีเนี่ย
อ้าว
ย้อนที่แตกข้าวผัดเข้มนี่แหละเป็นไหนยายข้าวผัดข้าวผัดกะเพราเฮา
เข้ม
ได้แลน้ำรถบาสบ่
แม่น
จบ
เก็บเป็นบ่ทันรถ
ชัยภูมิติดเขตอุดรหรือเปล่า
สร้างเต้ติเคกเซ็ตของบ้านหมานบ่หมาน
อาจจะขึ้นมาอยู่ค่ะ
หมานแต่มึงเนาะบ่หมานกู
มาอย่าง
ตลกอีแล้วพะนะ
เว้าดีแค่ตลกนี่ คือเว้าดีเนี่ยเนาะ
ขันงามก้อยสิได้ก้อยทะเลนี่กับปอมแปมสิได้เป็นนางเอกบอก
ก็จังว่าเขางามหมดแล้ว
เขาบ้านพาเพิ่งเตรียมตัวตัดสุดเพชรไว้เลยคุยผ้าขานางเอกจากสองสุด
รับยังดีได้ดีได้ชุดเปียกอยู่
รับ.